วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า อะไรนะ คิดไม่ออกจำไม่ได้ Monster Box ปีศาจกล่อง เฮ้อ คือจะว่าไปเนี่ยไอเกมนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับเกมจับโปเกมอนนั่นแหละอ่ะเห็นแล้ว ยิงเลเซอร์ พลังจิตเลเซอร์ แล้วแม่งโฆษณาก็โผล่ โอเคเรื่องโฆษณานี่ไม่ต้องไปสนใจมัน ฮัลโหลเกชดุด ปาไป อ้าวเอ้ยสู้มันสู้มัน ทำอะไรได้ โอเคเราเลือกตัวนี้เหรอไม่เราจับเพิ่มจับ ดูด อุ้ยเอ้ยตัวอะไรวะ เราใช้ตัวนี้สู้ดิ ไปเลยลูกพ่อ เอ้ยตัวนี้จะไหวไหมสู้กันอ่ะ โอ้ โฆษณาโผล่เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวช่วงนี้ตัดโฆษณาออกไหม ไม่ต้องหรอก เจ้าตัวนี้ตัวเดียวไม่ไหวแน่นอน ส่งไปเลยสองตัว สองตัว ตัวหนึ่งจากการตัวนู้นตัวหนึ่งจากการตัวนี้โอเค เอ้ยอันนี้อะไรน่ะ พีโร่ นายคิดจะมาท้าทายฉันอย่างนั้นเหรอ เจ้าพีโร่โอ้มันปลาอะไรมาวะ ฮัลโหลไกส์อุ้ยนี่อะไรน่ะ ตัวอะไร ไม่รู้ เราจะเลือกตัวไหนระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ ธาตุน้ำต้องเจอธาตุป่าหรือเปล่าวะไม่รู้เอ้ยโอ้โหเอาว่ะเกือบตายเหมือนกัน อย่าโอ้โหมันปามาสองอันอะไรวะเนี่ย มีธาตุน้ำกับธาตุดินเหรอ ธาตุน้ำต้องเจอนี้เลย ธาตุน้ำ ธาตุดินเจอนี้ ธาตุดินกับธาตุดิน เป็นไงโอ้โหตายว่ะฮัลโหลเกช เอ็งโปเกมอนหมดแล้วเหรอเจ้าบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยแล้วนาสายโปเกมอนต้องโหลดแล้วโฆษณามันข้ามได้ทุกโฆษณาจริง
How quickly, quickly.
อันนี้อะไรธาตุป่าธาตุป่าเจอธาตุนี้ มาแล้วเอ้ยหันสู้กันวะ นี่ธาตุป่ากับธาตุดินใครจะชนะ เอาไปยังโอ้โหทำไมไอ้นี่เลือดเยอะอะขี้โกงมากอันนี้ธาตุน้ำ ธาตุน้ำธาตุดิน ธาตุน้ำกับธาตุป่าธาตุน้ำมันแพ้ธาตุไหน ไม่ธาตุน้ำมันแพ้ธาตุบกเอ้ย ก็ถูกแล้ว นี่ไง โอ้ยนี่มันจะ โฆษณาเขามีความฟินนะเนี่ยอุ้ยเจอตัวอะไรวะ มีตัวเวทกับตัวนี้เหรอ โนแทง เอ้ย โอ้ก็นั่งโฆษณาต่อเนื่องโอ้โหแล้วฉันจะสู้ยังไงเอานี่ไปก่อน อะเอานี่ไปเอานี่ไปตัวนี้ ส่วนเจ้าตัวนี้เอานี่ไปกินอีก เอานี่ไปกินอุ้ยไม่ต้องว่ะ โปเกมอนอุ้ยอันนี้ได้อะไร ดูเหมือนว่าโอ้โหเกมปัญญาอ่อน อะไรวะเนี่ยท่านี้แพ้ท่านี้ดิ เดี๋ยวมันเสมอท่า โอ้โหเราแพ้แน่เลยว่ะเจ้าโอ้โหนั่นไง นี่ไอตัวนี้เลือดเยอะ เลือดเยอะทำแบะอะไรหรอ อุ้ยสู้ได้อยู่ตัวหนึ่งโอ้โหอีกตัวหนึ่งตาย ให้ตายเถอะ เอามาโปเกมอนสู้มันสู้มันหนูน้อย โอ้ด่านนี้โหดจริง ตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอานี่ไปกินย่าโปเกมอน ไปเลยลูกป้า เหวี่ยงยังเลยวะเอ้ยไอ้นี่มันใส่โจมตีเหรอ โหยฉันยังอย่างเซ็ง อย่างเซ็ง อะไรวะเนี่ย ฮัลโหลแกช มันมีหัวเราะ ปลาอะไรมาหุย2 ขวด เอานี่ไปกินย่าขวดเปล่าเอา นี่ดูดดูดย่า เอานี่ไปอาชา ตัวเดียวอุ๊ยตัวเดียวไม่ไหวว่ะเอาตัวนี้เอาตัวนี้ไป โปเกมอนสุดเวียงโอ้โหไหวไหมไหวไหมไหวโอ้โหเกือบตาย มันดี เอ้ยมันปลามาอีก ปลามาอีกอุ๊ยมีแต่ตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยจับแม่งจับแม่ง โอ้โหแล้วฉันจะไหวไหม โอ้เลือดแม่งโอ้ โอ้ อยากจะบ้าตายยิงทิ้งยิง ยิงยิงเลเซอร์สีฟ้า เซ็งกับเกมนี้ โอ้โหแล้วมา3ตัวนี้ จะเอาตัวละ แต่ละตัวก็เลือดน้อยนะ ตัวเดียวน่าจะไม่ไหววะขอ2เหมือนกัน2 ต่อ 3ไอตัวนี้สู้ตัวนู้นไอตัวนี้น่าจะไหว โอ้จะไหวเหรอเฮ้ยไหว ไหวนะ โอ้ อีกนิดเดียวนะ จับมันจับ จับจับ จับได้แล้ว แล้วไงต่อ เอาตัวนี้มาแลกกับตัวนี้เหรอ No อุ้ย อะไรวะ เลย จะให้เราเลือกเหรอว่าจะจับตัวไหน ขอเลือกเอ้ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้นี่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 แน่ จับมาละ ต่อไปไงต่อโยนตัวนี้ไปเฮ้ยเจ้า ฆ่ามัน อ้าวดูดกลับเฉย โอ้โหลองดูดิมันฆ่าได้ไหม อุ้ยจะฆ่าได้อุ้ยมันลดทีละน้อยนะเอ้ยได้ว่ะ โฆษณาติดขัดอุ้ยบอส บอส สวัสดีบอส โอเคหลังจากที่เราได้ดูโฆษณามาหนึ่งรอบ เพื่อที่จะเก็บเจ้านี่มา นี่ลูกบอลอีกอันแล้วฉันก็ได้เจอกับโฆษณาอีกอันเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้จับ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 โหจับได้อีก โคตรเหวี่ยงบอสเลยนะเว้ย อะไรเนี่ยทำหน้าอย่างเซ็งเลยว่ะ ฉันยังชอบ กระจอก บอส โอ้โหไม่กระจอกแล้วโอ้โห โอ้โหนี่มันสายโจมตีชัดสายโจมตีชัดเอาตัวนี้มาช่วยก่อนเอ้ยไอ้ยักษ์โอ้โหตัวเดียวไหวว่ะ นี่บอสเลยนะเว้ย เอามาอีกแล้วโอ้โหตัวบ้าอะไรบ้างวะเนี่ยเอาไปหนึ่ง เอาสอง เอาสาม โอเคบอสไม่ไหวแน่เลยว่ะอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีตัวโคตรอึด ตัวโคตรอึด โคตรอึดแล้วฉันจะสู้ได้ไง เฮ้ยรู้ชอบแมนรูด ไม่ไหวหนี ไม่ได้ ไอ้พวกบ้านี่ แตกหมดเลย นี่ขนาดจับบอสมาแล้ว ดู ไม่โฆษณา โอ้โหไม่จริง กระจอกแมน เนื้อโอ้ยไอตัวนี้ไปเลยเหรอไม่ไหวมั้งไม่เอาไม่เอาเอาตัวนี้พอ อุ้ยไอตัวนี้มันไม่สาย damage นี่ว่ะ ลืมแต่เลือดมันเยอะใส่แท้งไอตัวเนี้ย เนี่ยโอ้ไม่ไหว ไม่ไหวตัวสามต้องเจอกับตัวนี้ เราจะเปรียบเทียบระหว่าง AI กับเราโอ้ ทำไมตัวนี้ชนะ จริงๆมันควรจะเสมออุ้ย เจอเหรอเจอตัวนี้ใช่ไหมเจอตัวนี้ต้องเจอนี่ มีตัวอึดด้วยนะ เจอทุบ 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 โอ้โหทีเดียว damage แรงนะเนี่ยไอตัวนี้
Hey guys.
โอเค ตัวอะไรวะ ทำไมมันมีแต่ตัวกระจอกกระจอกวะ ไม่เข้าใจเกมเลย เอาตัวไฟไป ไฟ ตัวอะไรก็ไม่รู้ หมี เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มันยิงว่ะขี้โกงนะเนี่ยตัวนี้ อุ้ยเอ้ย เอ้ยมีอีกด้วยเหรอ โอ้โห นี่มันยักษ์นี่นา ยักษ์ ยักษ์เจอตัวไฟ จะไหวเหรอ ไม่ไหวมั้ง นี่ยักษ์กับยักษ์ ยักษ์ต้องเจอยักษ์ โอเค มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไอเกมนี้ โอ้ มีอะไรเนี่ยแอด ทำแบะอะไรเหรอฮะ เฮ้ย อย่างชอบเลยพวกนี้ นี่มันไอดวงตาเท่นะ ไอดวงตาเท่แต่ไม่เป็นไร เราส่งตัวนี้ไป อึดพอๆกับไอยักษ์เลย ไอนี้ทำไมมันตัวใหญ่ขึ้น ทำไมตัวใหญ่ขึ้น
เรียงไม่อาบน้ำใช่ไหม
อันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เนื้อโอ้ย โคตรโคตรขี้โกงอะตัวเนี้ย ต้องจับแล้วอะไอตัวเนี้ย ต้องจับแล้วยิงเลเซอร์เข้าไปยิงเลเซอร์เข้าไปว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอู้กอดอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยไอตัวนู้นไอตัวนู้นอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ปั่นป่วนไปหมดเลย โอ้ยจะปิดคลิปจะปิดคลิปจะปิดคลิปโอ้โหโอ้โหตะลุมบอลว่ะเกิดการตะลุมบอลเกิดขึ้นอะไรวะเนี่ยอ้าว โอเค ลองมาสู้ไอ้ตัวนี้ดิว่ามันจะโหดปะ ถ้าตัวไม่โหดนี่โอ้โหอู้โยนมา เดี๋ยวเก็บก่อน อู้กอด เอาตัวนี้ไปก่อนหยุดจ้ะ เอาว่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปนี้บ๊ายบาย